สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ ผ่านไปหนึ่งคันรถครับ เบิ่งแล้วคอกนี่น่าจะมีหกรถครับ <laughs> ไปได้บ่ <laughs> ไปหม่องนี้ได้ขุดรถเด้ แล่นหม่องนี้ได้ขุดรถขึ้นเด้ <laughs> นะครับ วิธีการนะครับ หลังจากที่ขน แต่ตัวนี้คือเฮาจะบ่ทันได้ย้ายนะครับพี่น้อง เฮาจะลงเป็นกองเป็นกองไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาย้ายปุ๊บ มันสิเสื่อมสภาพนะครับ เสื่อมสภาพปุ๋ยนะครับ ถืกหมอกแน่ ถืกแดดแน่ ปุ๋ยมันก็จะจืดนะ ว่าง่ายๆ คือว่ามันสิจืดนะครับ ก็เลยต้องลงเป็นกองไว้นะครับ กองไว้ กองไว้นะครับ ใกล้ๆ พู้นสิไถนาฮุดพู้น จั่งค่อยสิมาย้ายนะครับ วิธีการย้ายก็ตักใส่คุถัง ย่างย้ายเป็นกองน้อยๆ นะครับ หยอดจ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 ดไปนะครับ นี่คือ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นลงกองไว้นะครับ ทีมงานคุณภาพ อัปเดตให้ชมนะครับ การเอาฝุ่นออกคอกนะครับพี่น้อง การเอาฝุ่นออกคอก นี่คือที่ถมไว้นะครับ เพื่อที่สิย้ายคอกงัวมานะครับ พี่น้อง สิย้ายมาไว้หม่องนี้นะครับ นี่ บัดเวลาเอาลงครับ คือบ่ยกหัวเทเลย
ว่าสิเฮ็ดให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนะ อยากเพิ่น
ข้างขางมันยังเฮาลงเด้ ลงทางก้นก่อน มันสิ กองมันแอ่นแหลด
กองมันสิใหญ่โพด กองมันสิขยาย
มันสิขยาย พอใหญ่แล้ว
เออ มันสิขยายโพด ให้มันต่อมๆ กันไว้
ลงทางข้าง แล้วไปกองหน้า เออ ลงทางก้นมันก่อน ลงบ่ยากดอก ฝุ่นยามนี่มันแห้ง
จับหัวยกให้มันไหลลงหลัง ปุ๊ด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  คือกัน
ขึ้นเรื่อยๆ คือเขาลงอ้อยลงมันเนาะ
แม่นครับ คือยก คือมันยกดำน่ะนะ
แม่น
เหนียวแต่บาดโทษเลย
<laughs>
เหนียวยกก็บ่ขึ้นนะครับ ซอยเหลือแน่ ซอยเหลือผมแน่ ยกบ่ขึ้น
นี่พอแต่ย่างออกมาจากไอ้ใกล้เฮือนน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เริ่มเมิดแฮงแล้วบัดนี้
คือมันเป็นยังไงดอกบ่าวโทน
มันเป็นจัง
เออ มันแบบว่าไปอยู่พุ่นแข็งแรงได้
มันอยู่ใกล้ๆ เฮือนน่ะนะ เฮ็ดบ่เมื่อยพอเม็ด
ผมมาว่านี่ยกบ่ขึ้น มันเป็นจังได มีอาถรรพ์อยู่บ่
ใหญ่แฮงแล้วสิ
โอ้ย ยากแฮงเนาะ อย่าด่วนเนาะ
เรากำลังคำนวณอยู่ เราบ่ทันฮู้ว่าสิใหญ่หรือน้อย
คำนวณหยังเนาะ โอ้ย
ตอนที่ยังมาลงนี่นะ สิเบิ่งกับเราอยู่
บ่าวโทนลงไป บ่าวโทน
ครับ
ลงไปเพิ่นเบิ่งแม่มาเป็นจังไดนี่ ลงว่าพวกผมลำบากส่ำใด
คำว่าบ่าวโทนบ่ได้บรรยาย เราบรรยายเองหมด
บรรยายสรรพคุณขนาดเลย
ลำบากนี่ได้บ่าวโทน
งะ
ถามพ่อใหญ่นี่เราผ่านมาแล้ว
เห็นเพิ่นเฮ็ดงานแบบนี้นี่พี่น้องฮู้ว่ามื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเงินเข้าครอบครัวเพิ่นนี่ 2,000 3,000 หมุนได้แต่ละมื้อนั่น
ก็แม่นอยู่ครับ
บ่ธรรมดาเลยครับ เฮาเฮ็ดงานได้ไปทางอื่นทางไกลได้เฮ็ดงานเงินมื้อละ 400-500 แต่ว่าอยู่จังซี่นี่มื้อละ 1,200 3,000 พุ้นนี่
มันก็บ่งามดอก แต่เงินมันดี
แม่น เงินดีครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็มื้อละ 50-60 บาท
แต่เฮาก็บ่ได้ใช้จ่ายหยังในลงทุนนี่มีแต่ได้กับได้
มีแต่ได้กับได้ครับ
ครับผม ได้อย่างเดียว แต่ว่างานมันก็บ่ใครงามดอก แต่มันก็ได้เงินอยู่
ทำทุกอย่างนะครับที่
พวกผมนี่ทำทุกอย่างเลย
ได้รับ เฮ็ดทุกอย่างครับพี่น้องประมาณนี้แหละครับนี่คือการ ขั้นตอนนะครับกสิกองไว้แบบนี้
น้องบ่าวเท่านั้นบ่ขี้เกียจงานกับเงินได้หลาย
โอ้ยได้หลายครับ
อะไรเงิน
ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับ
ไม่ยากจนเลยครับ
นี่ ลงนี่ก้องนึงแล้วก็ขยับไปหันก้องนึงแล้วก็ขยับไปพุ่นก้องนึงเวลาย้ายมันสิได้บ่ย่างใกล้นะครับ นี่
บ่าวต้องบอกคนมาเลยโชเฟอร์
<laughs> เปิดว่าสุกไปก่อนเลยบ่นะ อยู่ไปก่อนเลย
โชเฟอร์ มาอยู่รถไว้
บอก
บ่ได้เบิ่งทางกับพ่อใหญ่หลง
บอกถ่ายไป
ก็บ่ให้บ่าวโทษขับ
เพิ่นว่าสิอยู่ไปก่อนเลยเพิ่นว่าบ่ท่าโซเฟอร์ดอกเพิ่นว่า
บ่เบิ่งแล้วบ่อยู่เอา
ทาง
บ่ เอียงเอียงไปลงพุ่นล่ะรุ่นกับลงทั้งพี่
วางเป็นสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเลยบ่ครับ โอ้จะมันอย่างเนาะ
<laughs>
เอาสามกองเนาะใหญ่เนาะ ข้างนี้แล้วก็ไปข้างพุ่น
เนี่ย
เลื่อนเป็นกองหน้าครับเขาก็ได้ หน้าเขา
เบิ่งพี่น้องบ่น้อยเลยครับขุดออกจากคอกนั้นเป็นพื้นที่หน่อยๆเลยแต่ว่ามันอัดแน่นนะครับพอขุดออกมาแล้วมันก็ เนี่ยหลายเติบเด้ คันหนึ่งนี่ พูด <laughs>
เอา
เอาซีแล้วว่าเอาซี
โอ้ย เอาหาไปยังวางโลดพอโทษเอาเพิ่นเอาหากองนะครับเด้อเจ้าภาพเพิ่นจะว่าจังไหนลงไปลงมาอยู่
อย่าท่านว่าโทษบ่ทันได้ถ่ายคลิปมาใส่
เออตามใจเจ้าภาพเพิ่น
ลงไปลงมาจะเป็นหกกอง โอ้จ่าย
<laughs> ตามใจเจ้าภาพ
บ่ยังมือ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องทีมงานคุณภาพนะครับ
กองแบบนี้
<laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับฝากเบิ่งโฆษณานะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ